ครับสำหรับเคสของ Instagram เองเนี่ยเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าได้ใช้งานอยู่ในชีวิตประจำวัน ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ใช้ Instagram ก็จะเป็นผู้หญิงนะแต่ Instagram ในตอนเริ่มต้นนะครับสิ่งที่เขาเห็นคือกว่าที่เราจะโพสต์รูปได้หนึ่งรูปอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปโพสต์ที่ไหน หรือจะต้องแต่งยังไงบ้าง ก็อาจจะต้องผ่านมาหลายๆแอปใช่ไหม Instagram ก็เลยแก้ปัญหานั้น โดยการ รวบรวมสิ่งเหล่านั้นเข้ามา คือการที่มีฟิลเตอร์บางส่วนที่ทำให้รูปของคุณสวยแน่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถโพสต์ออกมาได้ทันทีแชร์ให้กับเพื่อน แล้วก็ไลค์กันได้ Instagram เองนะครับมาถึงจุดที่กลุ่มลูกค้าเองเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกไหมเพราะว่าเป็นสิ่งที่คนใช้ในชีวิตประจำวัน รูปภาพเนี่ยใช้ storage เยอะ ทุกๆ อย่างพวกนี้มีรายจ่ายหมดเลยงั้นเขาจะอยู่ได้ยังไง มันก็อาศัย ecosystem เดิมนี่แหละ ที่เขาพร้อมจะลงทุนและยอมรับความเสี่ยงเหล่านี้ได้ เขาเองเนี่ยไปถึงจุดที่มีลูกค้าถึงระดับร้อยล้านคน แต่ก็ยังไม่มี business model support เลย นั่นทำให้สิ่งที่เขาจำเป็นต้องทำคือการที่หา funding ให้เก่ง สามารถ support กับค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่รองรับ System ของเขาที่จะ provide ให้ผู้คนใช้ได้ ถัดมาเป็นพูดถึงเรื่องของ Facebook เอง ซึ่งเราก็รู้กันแล้วว่า Facebook เนี่ยจะไปซื้อ Instagram เข้ามา ในเมื่อคุณมีลูกค้าอยู่ได้เป็นร้อยล้านคนอยู่บนนั้นน่ะ เรียกว่าเป็นผู้ใช้งานเลยกัน หนึ่งร้อย ล้านคนอยู่บนนั้น เราน่าจะ convert เข้ามา หรือว่าสร้างรายได้ให้เราได้บางส่วน Facebook ก็ซื้อมา แล้วก็มาขยายฐานลูกค้าของตัวเองต่อ สามารถทำ Marketing ออกไปบนแพลตฟอร์มนั้นได้ งั้นเรากลับมาลองพูดถึงในเคสของ Facebook หน่อยดีกว่า Facebook มีสิ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับในตอนที่เริ่มต้น ถ้าหลายๆ คนเคยดู Social Network ซึ่งเป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับ Facebook เนาะ ก็จะพูดถึงเรื่องของการที่ กลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยถึงแม้ Facebook มันคือสิ่งที่เกือบทุกคนบนโลกใช้ แต่ในตอนเริ่มต้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย วิธีคิดของเขาแตกต่างกันสิ้นเชิงในการทำ strategy ในการ go to market กลุ่มลูกค้าของเขากลุ่มแรกๆอย่างที่เราพอรู้คือกลุ่มของเด็กนักศึกษามหาลัย เพราะฉะนั้นทุกคนที่จะเข้ามาใช้และจะ sign up สำหรับ Facebook เองเนี่ยจะต้องมีอีเมลของมหาลัยนั้นๆถูกไหมครับ คือเขาเริ่มต้นจากกลุ่มที่ niche มากๆ และเฉพาะบางมหาลัยเท่านั้นที่เขาเลือกขึ้นมา แล้วคนกลุ่มนี้ก็จะเริ่มพูดออกมามากขึ้น เป็น word of mouth มากขึ้นไปทั่วโลกว่า เออ ใช้อันนี้แล้วมันดีแบบนี้นะ แล้วทำให้คนที่อยู่ข้างนอกเองก็อยากใช้ตาม แต่เขาก็ยังเหมือนว่ายังไม่เปิด แล้วทำให้ system ของเขาค่อยๆ เติบโตไปได้ด้วย โดยที่ไม่มีคนเข้ามาทีเดียวมากเกินไป เขาก็ขยายไปทีละมหาลัย เราจะเห็นว่าจริง ๆ แล้ว Product ของ Startup เองเนี่ยที่เราเริ่มเห็นแล้วทั่วโลกคือ มันไม่ได้สร้างมาเพื่อ everyone ตั้งแต่ครั้งแรก มันสร้างสำหรับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เป็น target ของเรา และถ้าเขารักมัน มันจะเป็น early adopter ที่จะบอกต่อสินค้าของเราต่อไป แล้วเราจะขยายได้อย่างรวดเร็วมากๆครับ